สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา จะมาแนะนำเช้ามา ทำให้ผิวพรรณดีขึ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ มีทุกบ้านค่ะ มีทุกบ้านนะคะ มะนาวค่ะ เช้ามาตื่นมาสองลูกค่ะ นี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างทุกอย่างล้างมือเรียบร้อยนะคะ เช้าเช้ามาตื่นมาก่อนทานอาหารก่อนอะไรทุกอย่าง บีบสดๆนี้เลยค่ะ จะรู้ถ้าทานได้ ติดต่อกันสามวันแรกจะรู้สึกว่าผิวพรรณอะ ชุ่มชื้นแล้วก็สบายตัวค่ะ เพราะว่า ผิวจะไม่แห้ง วัย สามสิบสี่สิบขึ้นมาเนี่ยผิว ผิวเริ่มจะจะแห้งอะค่ะ เราไม่ไม่ต้องลงทุนเยอะค่ะ แค่นี้ค่ะ ผิวพรรณก็จะดีขึ้น ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นค่ะ เอา แต่ไม่มีหลายหลายอย่างนะ แต่ว่าที่บ้านนะมีมะนาว เราปลูกอยู่แล้วเนาะ ปลูกในกระถาง ถ้าพื้นที่บ้านใครที่แบบ ไม่มีพื้นที่ปลูกก็ปลูกในกระถางค่ะ เดี๋ยวนี้มันมีแบบหลายเม็ดที่ว่าลูกโตๆอ่ะ น้ำเขาจะเยอะ แต่ว่ากลิ่นเขาจะไม่ค่อยหอมนะคะ แต่ว่าได้น้ำเยอะ เปรี้ยวเหมือนกัน มีรสเปรี้ยวเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เราก็ทำสไตล์ของเราแบบ ง่ายๆ ไม่ต้องสิ้นเปลืองอะไรมากมาย เนี่ยค่ะ บีบสดๆอย่างนี้เลยค่ะ บีบสดๆอย่างนี้เลย หนึ่งลูกผ่านไป นี่ลูกที่สอง ใคร ลองทำตามดูค่ะ ลองดื่มทุกเช้าดูนะคะ เนี่ยค่ะ บีบสดๆนะคะ ล้างมือล้างมะนาว เปลือกมะนาวสะอาดแล้วนะคะ แต่แต่เราปลูกเองเนี่ย เราไม่ได้มีสารเคมีค่ะ มะนาว ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรค่ะ ใส่ปุ๋ยก็ใส่พวกขี้เถ้าพวกอะไรมูลสัตว์ต่างๆเท่านั้นเอง น้ำเยอะนะ หน้าฝนอะผลไม้น้ำจะเยอะ แต่ถ้าช่วงหน้าแล้งอะน้ำไม่ค่อยเยอะ แพงด้วย ช่วงมีนาเมษามะนาวจะแพง เสียดายมันเนาะ ดี กินกากมันด้วยก็ได้ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ จะได้ประมาณนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ เยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ สอง สองลูก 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 เนี่ยค่ะ ช่วง ช่วงวัน วัน วันสองวันแรกก็จะดื่มยากหน่อยนะคะ ค่อยๆจิบ มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย แต่ก็ สบายคอด้วยค่ะ เหมือน เหมือน เหมือนเขาจะล้างลำคอลงไปเลยค่ะ ลอง ต้อง ต้องลองค่ะ ลองวัน วันสองวันแรก จะสามวันไปนี่จะรู้สึกว่าผิวมันจะไม่แห้ง เวลาเราอายุเรามากขึ้นค่ะ ผิวพรรณเราอ่ะ มันจะแห้งแล้วก็มันจะคันยิกยิกยิกตลอดอะค่ะ เพราะว่าใส่โลชั่นใส่อะไรแล้วมันก็ยังรู้สึกว่ามันแห้งผิวแห้งจะรู้ตัวเอง แต่พอมีพี่สาวเขาทำอยู่ พี่สาวเขาบอกว่าเขากินดื่มมะนาวทุกเช้า ผิวเขาดีนะ พี่สาวเขาผิวเขาไม่แห้ง ไม่ค่อยมีกระ เออเราก็ลองดู เออ สามสี่วันแรก เออรู้สึกว่า ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้น แล้วก็ ผิวพรรณก็ไม่ได้แบบ รู้สึกไหมที่แบบ ผิวแห้งแล้วมันรู้สึก คันนิดๆหน่อยๆแต่ไม่มีอะไรนะรู้สึกคันผิวหนังเนี่ยยิกยิกยิกเหมือนมีอะไร ไต่ตลอดอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนประมาณนั้นนะคะ สองลูกก็ได้เยอะนะเกือบครึ่งแก้วอ่ะ อันนี้มันมีกากของเขาด้วย ใครใครที่ชอบทานเปรี้ยวๆอยู่แล้วก็สบาย เนี่ยค่ะ ทานมา จะอันนี้นี่ออกมาคุยเพราะว่า เราเราได้ผลแล้ว อันนี้ทานมาเกือบ อาทิตย์หรือเกือบสองจะสองอาทิตย์แล้วค่ะพี่พอดูเมื่อก่อนตอนปกติ กะมันจะขึ้นแล้วค่ะ กะมันขึ้นทีนี้มันก็ค่อยจาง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 ไปอะค่ะเห็นไหม มันมีตามวัยเนาะมันเป็นธรรมชาติ นะคะฝากฝาก ฝากลองดูนะคะถ้าถ้าถ้าสนถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพเราเนาะเราต้องทำด้วยตัวเองให้ใครทำมามันไม่ได้หรอกเราต้องลองด้วยตัวเอง ถ้าเราแพ้หรือเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้คือจาก ชีวิต จริงประสบการณ์ของตัวเองอะค่ะแล้วแต่ว่า ใครจะแพ้ไม่แพ้นะคะแต่ว่าไอ้มันเป็นธรรมชาติมันคงไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่หรอกแต่ว่า ถ้าเรา มันเป็นแบบ เวลาเรากินยำกินอะไรมันก็มีมะนาวอยู่แล้วเนาะแต่นี่เรา ดื่มตอนเช้าเช้าตอนท้องว่างอะค่ะมันจะรู้สึกดีขึ้น ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปใหม่นะคะ kalya